Once I was 11 years old.
สวัสดีเช้าวันใหม่ในเวียนนานะจ๊ะกำลังจะเดินไปท่ารถบัสเพื่อขึ้นรถไปสโลวาเกียบราติสลาวาจ้ะตอนนี้ยังเช้าอยู่ 8:04 น.เรากำลังนั่งรถบัส ไปบราติสลาวากัน
Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life.
เราอยู่กันที่bus station นะจ๊ะ ที่ประเทศสโลวาเกีย เราจะดู map แล้วเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเราก็จะกลับไปที่สถานีรถไฟเพื่อขึ้นรถกลับเวียนนาเพื่อนร่วมทางเราสองคน
จัดเต็มค่ะ
สุดยอดค่ะ หนาวที่นี่หนาวหนาวหนาวแรงลมไม่มีแต่หนาวแรงหนาวแบบทะลุทะลวงอีกแล้วโหยิ่งกว่าฝังเข็มศาสตร์จีนอีกอะโหยิ่งกว่าฝังเข็มศาสตร์จีนอีกอะนี่เราเดินเล่นกันอยู่ในเมืองบราติสลาวาร้างผู้คนมาก เหมือนแบบ 28 Day Later อะใครดูหนังซอมบี้บ้าง <laughs> คือแบบเนาะที่อยู่ดีตื่นเช้ามาทุกอย่างร้างอะ ดูดิ อะไรที่เคยมีคนอยู่คือทุกอย่างมันไม่มีแล้วอะตรงเนี้ยน่าจะเป็นย่านอพาร์ตเมนต์เพราะว่า รอบข้างมีแต่ตึกอพาร์ตเมนต์เต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่คือเดินแบบ ตาม Google Map อะต้องขอบคุณ Google Map อะทริปนี้ถ้าไม่มี Google Map นะ รับรองกูยังไม่รอดกูยังอยู่ในเวียนนาอยู่เลย
Road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone.
เราเจอสุสาน คืออยู่ดีๆก็คิดเดินเข้ามาในสุสานอินดี้นิดนึง อันนี้ก็คือเป็นสุสานจริงๆนะ ชอบดูแบบป้ายหลุมศพอะวิความ create ของป้ายหลุมศพแต่ละ ป้ายอะ
Made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years.
บรรยากาศดีค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนป่าช้าบ้านเรา <laughs> ป่าช้าพุทธอะน่ากลัว อันเนี้ยถ้าแบบตาม map อะถ้าเราดูไม่ผิดมันจะเป็นแบบ president อะไรสักอย่างอะมันต้องเกี่ยวกับการเมืองประธานาธิบดีหรืออะไรสักอย่างน่าจะคล้ายๆทำเนียบขาวปะ อันนี้คือรอบๆ ตรงนี้เหมือนเป็นจัตุรัสเลยอะ ไม่มีใครเลยเห็นไหม
President
ใช่ไหม
President Place Bratislava
โอเคมันเป็นที่อยู่ของประธานาธิบดีนะคะ ตรงนี้
It's gonna hurt me with my eyes shut. I can see through them, through them.
อยู่ย่าน old town บราติสลาวาจ้า นี่แล้วเราก็จะไปอียอดนั้นเห็นยอดนั้นไหม
Once I was 11 years old, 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 old.
มีโบสถ์ด้วยนะ โบสถ์อะไรไม่รู้ แต่มันเป็นจุดที่สวยมาก ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เขาน่าจะมีพิธีกรรมกันช่วงเช้าที่โบสถ์ ได้ยินเสียงนะ จะลองเดินเข้าไปดู ได้ยินเสียงไหม น่าจะมีงานในโบสถ์นะวันนี้ สองคนนี้ก็เพิ่งเทินจากถ่ายรูปมา
เราต้องข้ามไปข้างในอ่ะ
ยังไงอะ
นั่นปะ
ทางเข้านั่นใช่ปะ
ได้ไหม หรือว่าต้องถนนนั่น
แต่ว่ามันถ้าแทมมันเลี้ยวเข้าไปได้มันก็ต้องมีถนนดิ
เออ
ใช่ป่ะ โอเค เดินนำไปเลย นี่คืออยากให้มาอยู่ด้วยกันมากเลยอ่ะ คือสโลเกีย สวยมาก คือต่อให้มันจะมีแต่ หมอกควัน แล้วก็อะไรก็มันดีไปหมด ถ้าแบบเห็นข้างหลังอ่ะ เห็นว่าที่เป็นหมอกหมอกอ่ะ เหมือนภูเขาน่ะตรงนั้นอ่ะ ถ้าแบบเห็นข้างหลังอ่ะ เห็นว่าที่เป็นหมอกหมอกอ่ะ เหมือนภูเขาน่ะตรงนั้นอ่ะ โห คือแบบมันคือปราสาทน่าจะนะ โห คือแบบมันคือปราสาทน่าจะนะ คือมันเห็นเป็นลางๆอ่ะ มองไม่เห็น เราอยากเข้าไปตรงนี้มาก เดี๋ยวเอาให้ดู นี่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  โอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะ เราต้องเดินลงไป
About that glory always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun, when life was lonely. Once I was 20 years old. Oh, no.
วิแล้วถนนแบบมีแต่เราอะดีมาก ดีมาก เดี๋ยวดูให้ดูพื้น พื้นยังเป็นแบบอิฐๆอย่างเงี้ย รู้สึกชอบมากเลย ชอบแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คนสมัยก่อนเขาทำอะคือ เมืองนี้มันแลดูเหมือนเป็น พอมันเป็น old town เนาะ มันรู้สึกแบบศตวรรษที่15อารมณ์ยุคกลางอะ ทุกอย่างก็จะสวยน่าเข้ามาสู่แบบ ย่านที่คนเยอะแหละมีแต่ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย ค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู tour จีนลงจ้า
I only see my goals. I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor.
เดินตามสามหนุ่มสามมุมที่มาเที่ยว อะไรกันก็ไม่รู้แบกเป้แบบแลดู คนสู้ชีวิตอะ
Before me, once I was 20 years old.
เดินตามเขาไปนะไม่รู้เขาจะไปไหนกัน ตรงนี้มันก็มีทั้งหมดแล้วอะที่เขาเป็นแบบเป็นแลนด์มาร์คเด่นๆที่เขาให้เที่ยว จะลองเดิน เล่นๆดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้รูปปั้น ที่มันชอบผุดขึ้นมา ที่มันผุดคนผุดขึ้นมาจากท่อที่เห็นในรูปอะมันอยู่ไหนจะลองเดินหาดูนะจ๊ะ จะเล่าว่า วัน Christmas เขาอยู่บ้านกันหมด สถานที่ท่องเที่ยวจะมีแต่คนเอเชียหัวดำๆทั้งนั้นเลย ฝรั่งรอคอยบอก ฝรั่งรอคอยบอก อีกฟากหนึ่งของ เบอร์หอนาฬิกาตรงนี้เหมือนศูนย์รวมจัตุรัสอะไรสักอย่าง คือแบบโอ้สวยไปหมดไม่รู้จะเดินไหนเมื่อวานซืนน่าจะแบบเป็น Christmas market ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีที่ให้นั่งดื่ม แต่พอเวลาเนี้ย วัน Christmas กับวัน Christmas Eve อะเขาจะ ปิดหมดทุกอย่าง อันนี้คือตึก รอบๆ เจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่เองนโปเลียนปะเนี่ยนโปเลียนมาทำอะไรตรงเนี้ย สวัสดีค่ะ ทำไมถึงเตี้ยอย่างเงี้ยยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะนโปเลียน สวัสดี หน้าเฉยมาก มาเจอกันโดยบังเอิญ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนเย็นชาขนาดนี้ เย็นเจี๊ยบเลย ดูโอ้โห นี่ตัวเย็นนะเราอะ เพิ่งเจอรูปปั้นตัวแรกไปก็คือนโปเลียนยืนเกาะเบนซ์อะมานั่ง เรากำลังคิดว่าเราจะไปหาไอตัวโผล่มาจากท่อแล้วเจอมันแล้วล่ะ เดี๋ยวได้ ดูนะ มันโผล่มาจากท่อ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวขอฝ่าคนก่อน นะคนเยอะคนเยอะ <laughs> น่ารักเชียว ว้าวว้าวนั่นไงนั่นไงอยู่นั่นเลย พี่เข้าไปเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ นางอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะส่งให้ดู นางอยู่ตรงนี้ อยู่มานานแล้วอ่ะ คือก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานไหมอ่ะ นั่นแหละ นี่คือจุด point ที่2ที่เราเจอนะจ๊ะ น่าจะมีร้านอะไรเปิด ช่วยเปิดหน่อยได้ไหม อยากกินโกโก้ ร้อนๆมาคาเฟ่เปิดมาปิดดิ โอ้โห ยังตามคุณพี่เพื่อชีวิต3คนมา คือไม่ได้ตามนะ คือก็เดินมาทางเดียวกันนั่นแหละ โอเค เราอยู่กันที่ จัตุรัสกลางเมืองบราติสลาวานะจ๊ะ ข้างหน้ามีน่าจะเป็นโรงละครอมวย ตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่านะ จะไปไหนต่อดีเพราะเหมือนเดินกันมาหมดแล้วอะตอนนี้เรารอเพื่อนร่วมทางอีก2คน แล้วเราค่อยว่ากัน
Was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor.
นิสาโซโล่อยู่กันในบราติสลาวา ดูดิ มันไม่มีใครเลยอะเดินคนเดียวจริงจังอลังการ แล้วแบบโอ้ทางมันสวยไปหมด
Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old.
น่ารักอะตัวเนี้ย มันเชื่องมาก มันฟังคำสั่งด้วย เจ้าของแบบผิวปากปุ๊บ มันก็เดินกลับมา นางไม่ต้องใช้สายจูงจ้า นางคุมหมาได้อะดูดิ ชอบจัง นี่ชอบผู้ชายรักหมา เนี่ยดูดิ เหมือนนางพูดกับหมาได้อะคือกูตามผู้ชายแล้วนะ ไม่ขอตามสถานที่เที่ยวละเจ้าของน่ารักมาก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอัสลี่แล้วก็พี่ฮะ เป็นไงถ่ายยัง โคตรขำเลย
ถ่ายไม่ครบเลยอะ
จนแบบ
เมื่อกี้ช็อปกันหาทำแตกอะเรากลัวเขาไม่ให้ออกจากร้านถ้าไม่รับผิดชอบ
แต่เขาไม่ได้อะไรนะเขาเห็นว่าเรารับผิดชอบ
ไหนไหนนางรับผิดชอบสิ่งที่นางทำแตกจ้า ไอ้นี่มันแค่เหมือนกับบิน
ก็เดี๋ยวกลับไปติดกาวที่บ้าน
อืมอันนี้ก็ต้องใช้เองอะไร
โอเค
แต่ก็ถือว่าถูกนะอันละ2
สอง
ยูแต่ว่าของที่เนี่ยเหมือนจะถูกกว่า
ถูกกว่า รู้สึกว่าในกลุ่มประเทศยูโรอ่ะ รู้สึกว่าของที่เนี่ยถูก เมนูอาหารก็ถูกกว่า
ใช่
เอามาซิลเพนซิล
ฝรั่งรอบอกด้วยเว้ย อันเนี้ยใช่เลย เราแบบ
เห็นหน้าเธอรู้ยังไงว่าหล่อ
ไม่รู้
หล่อจริง
เห็นไหมคิ้ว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 เงาสะท้อนเนาะ
อืม
นะเราสองคนก็กำลังจะถ่ายรูป เจ้าตัวนี้กัน <laughs> น่ารักดีเนาะ
ลากมันมา
ไม่ได้หรอพอแล้ว
เป็นเรื่องที่สยองขวัญสั่นประสาทเหมือนกันนะ ใครให้ไปนอนตรงนั้นคะ เมียไม่ให้เข้าบ้าน หิวว่ามีอะไรกินมั้งเนี่ย ตอนนี้ ทั้งเมืองปกคลุมไปด้วยหมอก
กลับบ้านแล้ว
บ้านของเราอยู่เวียนนา
บ้านเราอยู่เวียนนา
อีบิซาชื่อเกาะหนึ่งในสเปนมันเขียนว่ามันติวิตามินอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักกันไปต้มมาม่ากินแค่นั้นเอง